ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับทริปของเสบียงบุญนะครับ เราพาผู้ที่เรียกว่าสนใจในเรื่องของการทำบุญนะครับ มาไหว้พระนะครับ มาทัวร์ไหว้พระกันกับทริปไหว้พระเจ็ดวัดสกัดกรรมตามวันเกิดนะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีด้วยกันนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับบรรดาสาวๆนะฮะที่มาร่วมทริปกับเรานะครับ มีใครกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ
แอน
สวัสดีค่ะโบค่ะ
ยิ้มค่ะ
อันนี้อันนี้ผอมสุดนะครับ
แรนสุดค่ะ
เป็นไงบ้างครับตั้งแต่เช้ามาเลยจนถึงตอนนี้
ก็ สนุกดีตอนเช้าก็ฮากันแต่เช้าไม่ได้นอนเลยค่ะ <laughs> ฮาแต่เช้าไม่นอนแล้วก็ร้อนแค่ไหนก็สู้ค่ะ
ได้ข่าวว่านอนนะ
ครับผมแล้วที่ผ่านมาได้หลายวัดตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเช้าเลยวัดอะไรนะวังมะนาวแล้วก็เรื่อยมาอีกหลายๆวัดวัดพระวัดพระพระมหาธาตุนะครับแล้วก็อีกหลายๆวัดวัดพระนอนอะไรมีมีความประทับใจหรือว่าถูกใจกับวัดไหนเป็นพิเศษไหมครับ
มะนาว มหาธาตุ ถูกใจวัดไหนเป็นพิเศษก็จริงๆแล้วก็ถูกใจทุกวัดเพราะว่าไม่เคยมาเลยสักวัดหนึ่งที่นี่
อือฮึ อ๋อนี่เป็นครั้งแรกใช่
ใช่ค่ะ
ครั้งแรก
ไหมครับที่มาร่วมทริปกับเราเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับครั้งแรก
ใช่ค่ะ สนุกดีค่ะแบบดูเฮฮาเป็นครอบครัวดีแล้วก็ได้มาทำอะไรที่แบบดีๆด้วยก็เลยชอบ
อืม นะฮะ
<laughs>
ชอบเหมือนกันชอบชอบทุกวัดเลยตอนสวดเอ่ออะไรนะแผ่เมตตาแบบ
ครอบจักรวาลขนลุก
ขนลุก ใช่ขนลุกรู้สึกขนลุกมาก
อืม ครับ
แต่ก็ก็ก็โอเคอะสนุกสนานใช่
จะเก็บเอาไปใช้เล่มนี้ จะไปฝากเพื่อนด้วย
อ่านะฮะยังใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับแล้วเป็นไงครับคนที่สวยที่สุด
ก็ อ่า ก็เข้าวัดก็รู้สึกเยอ่าครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับครั้งแรก
ปกติก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดสักเท่าไหร่ แต่ว่ามาครั้งนี้ก็โอเคค่ะ สนุกดี แล้วก็ได้สวดมนต์ได้ทำจิตใจให้สงบ
อืมครับ
แล้วก็ถ่ายรูปทุกวัดเลยลงโซเชียลทุกอย่าง <laughs> ลง
จริงป่ะ ก็คือถ่ายปุ๊บ
ลง
เอ
เลยจนตอน
เลยครบ
อ
นี้แบต
เจ็ดวัด
ตายไปแล้วค่ะมือถือ
เห็นบอกก็มีมีช่วงหนึ่งไปรูปไปรูปคล้องเป็นไงบ้างครับ
ไปรูปของเห็นพี่กันรูปแล้วเราก็แบบอยากรูป เรารูปไม่เคยดังเลยเราแล้วครั้งนี้เราดังแล้ว แต่ดังไม่เท่า ต้องไปเรียนรู้อีกเยอะ
นะ ต้องต้องรูปบ่อยๆนะครับนะฮะ
รูปอะไรคะ
อยาก เอารูปคล้องรูปคล้องนะครับอยากจะฝากอะไรคุณผู้ชมที่สนใจแล้วก็มาตัดสินใจอยู่ว่าเอออยากจะมาร่วมทริปในการทำบุญแล้วก็ไหว้พระแบบนี้บ้างถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ชมรมเสบียงบุญของเราหรืออยากจะมาร่วมกับมาร่วมกับทริปเสบียงบุญของเราอยากจะฝากอะไรคุณผู้ชมบ้าง
รูปของรูปของ แบบนี้ ก็ถ้าแบบไม่มีโอกาสได้ทำบุญก็ไปทริปแบบนี้สนุกดี อาจจะแบบบางวัดเราจะไม่เคยไป
อืม
ก็มีผู้เชี่ยวชาญ มีคนเคยมาก็พาเรามา บอกเทคนิคในการไหว้ รวมไปถึงถ้ามาทริปของเสบียงบุญเนี่ยดีมากๆเลย เพราะว่าสนุกเฮฮาได้ไปที่ดีๆ กินของดีๆ แบบว่าทุกคนอารมณ์ดีพูดแบบว่าให้เราสนุกสนานไม่เบื่อแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้อะไรดีๆกลับบ้านไปด้วยค่ะ
ก็ ลองมาดีกว่าแล้วจะสัมผัสได้เองว่าสนุกสนานแค่ไหนนะคะ มาเลยแนะแนะนำมามากับเพื่อนก็ได้ครอบครัวก็ได้ค่ะ
ถ้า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 ยังไม่กล้ามาคนเดียว
ไม่
ใช่
ให้ให้พาเพื่อนๆมาก่อน
เป็นไรมาคนเดียวก็มาได้
ใช่
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอคุ้นเคยแล้วค่อย
คือคราวหลังเนี่ยเพื่อนไม่มามาคนเดียวแล้ว
ค่อยว่ากัน
ใช่ค่ะ
แน่นอน
แอบมาแอบ
มา
แอบ
คนเดียว
มา
มา
<laughs> ก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าทริปเสบียงบุญของเราจะเป็นทริปที่ค่อนข้าง สบายๆเป็นกันเองนะครับสนุกสนานล้านลาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ติดตามรายการอยู่นะครับหรือชมรายการอยู่สนใจอยากจะมาร่วมทริปนะครับกับชมรมเสบียงบุญก็ยังไงติดตามคลิปครั้งหน้าครั้งต่อไปได้นะครับ
ใช่